สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมแจกคูปองฟรีจาก ROV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนรับคูปองฟรีแล้วก็จะมีแจกเป็นสกินแล้วก็ฮีโร่ถาวรด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ นี่ก็เดินทางมาเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ กับกิจกรรมสุดสัปดาห์ล่ารางวัลนะคะ ก็เข้ามา login นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราก็จะได้เป็นอันนี้ อ่าของรางวัลในลูกแก้วนะคะ ถ้าเรา login วันจันทร์นะคะ ก็จะเข้าอันนี้ห้าปอง แล้วก็วันอังคารก็จะเข้าอันนี้นะคะ อีกสิบห้าปองไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันศุกร์เนาะแล้วก็วิธีได้รับของในลูกแก้วนี้นะคะ ก็จะเป็น
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เข้ามาเล่นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เล่นทั้งหมด หก เกมนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเล่น หนึ่ง เกมเนี่ยก็จะมีสิทธิ์หมุนได้ หนึ่ง ครั้งเนาะแล้วของรางวัลนะคะ มีทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ก็เล่น หก เกมภายในวันเสาร์อาทิตย์ก็หมุนรับไปเลยนะคะ ทุกคนแจกสูงสุด สองร้อย ปองนะคะสำหรับสายฟรีนะคะ รวมๆแล้วก็จะแจกไปทั้งหมดอ่ะสิบอ่ะสิบ ยี่สิบอ่ะแล้วก็ สี่สิบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ประมาณ ห้าสิบห้า ปองนะคะ ทุกคนกิจกรรมนี้แล้วก็จะมีเป็นกล่องสมบัติเล็ก ก็จะมีเป็นกล่องสมบัติใหญ่ด้วยนะคะ สมบัติใหญ่ก็จะมีแจกสกินถาวรด้วยนะคะ ก็สุ่มเอากันอีกทีนะคะ ทุกคนแล้วประเด็นนะคะ มันอยู่กับกิจกรรมวันนี้ที่เขาแจกสกินฟรี คือมันเยอะจนแบบเราทำคลิปไม่ทันแล้วอะจะมีโหมดแชมเปี้ยนชิพนะคะ ทุกคนก็เข้าไปเล่นนะคะ ให้ชนะครบ สาม เกมเนาะเก็บสะสมให้ครบ สี่สิบ แต้มเอามาแลกตาอัญเชิญสกินแชมเปี้ยนชิพนะคะ จะมีเอ็กเนียลนะคะ จะมีเด็กต้าเนาะจะมีเป็นเอ่อ ตัวอะไรวะ มีเด็กต้านะคะ มีโตโร่ มีวิปนะ แล้วก็มีกาลีนะคะทุกคนอ่ะแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่กิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้นะคะ จะแจกเป็นตัวนี้ด้วย Quick Chat No Bara ฟรีนะคะ หูหนวกจริงอ่ะแล้วก็ใช้ได้ถึง สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ จะมี Quick Chat Megumi ด้วยใช้ได้ถึง สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ ถ้าครบ หกสิบ เนาะ แล้วก็ครบร้อยนะคะ จะได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ ระเบิดพลังสายเวทนะคะ วิธีได้รับก็คือมาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกด่านนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ สามสิบหก ชิ้นเนาะ เราเพิ่งปลดล็อกไป สองด่านเนาะ ต้องปลดล็อกครบทั้งหมดนะคะ หกด่านก็คือใช้ร้อยแต้มนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร ร้อยกระดุมนะคะ ตาโรงเรียน ใช้ร้อยตาโรงเรียนเนาะ แล้วก็กิจกรรมมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะทุกคน คือมันเยอะจนแบบลืมทำคลิปไปเลยอะไรอย่างงี้นะ ก็กิจกรรมข้าจะเป็นผู้ใช้คุณไสยให้ได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีเล่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีเล่นคร่าวๆนะคะทุกคนอ่ะ กดนี้ไปก่อน สำหรับวิธีเล่นนะคะ เราก็จะมารับอันนี้นะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะ กระดุมเม็ดกระดุมนี้นะคะ คือเราก็มารับนะคะ ทุกคนก็คือเชิญเพื่อนหรือใช้โทเค็นแล้วก็ไป อุปกรณ์เสริมอะไรอย่างนี้เด้อ อ่ะวิธีได้รับนะคะทุกคน ก็เข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ นี่ก็จะมีล็อกอินแชร์กิจกรรมเล่นมินิเกมอะไรประมาณนี้นะคะ คือตอนเนี้ยเราได้ลองเล่นไปแล้วแหละ มีอยู่แปดโทเค็นนะคะ ในการแลกคือตอนเนี้ยมีเรามีอยู่แปดชิ้นนะคะ เรายังแลกอะไรไม่ได้เนาะ คือถ้าจะแลกสกินถาวรนะคะ จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้นนะคะ จะมีสกิน อ่า แล้วก็ฮีโร่ถาวรจะมีอิโมจิถาวรนะคะ เอฟเฟกต์วิ่งเนาะ เอฟเฟกต์วิ่งอันนี้ไม่ถาวรนะคะทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นกล่องรางวัลที่มีอยู่แล้ว รางวัลที่มีโอกาสได้เพิ่มเติมนะ อ่ะ ก็อีก อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันนะคะ ก็คือเราเห็นเม็ดกระดุมที่เราต้องเก็บนี่ไหม แล้วเราก็ต้องใช้หนึ่งเม็ดในการเข้าร่วมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา กดเข้าร่วมไปนะคะ มันก็จะขึ้นนี้ คุณต้องการใช้เวลาเพิ่มไหมนะคะ ถ้าเราจะใช้เวลาเพิ่มนะคะ เราก็สามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะคะทุกคน ซึ่งถ้ายิ่งเราใช้เวลาเพิ่มหรือเรามีเวลาเยอะนะคะ ในการเล่นเนี่ย เราก็จะได้รับแต้มเยอะนะคะ เราก็สามารถกดเชิญได้นะคะ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เราก็สามารถกดนี้นะ เล่นแล้วก็คูณหนึ่ง แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ วิธีเล่นก็คือ แต่ละด่านวิธีเล่นมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ให้ฟีลแบบตู้เกมนะคะ เออ ตีไป เฮ้ย เออ ระวังตี เอ้ย ระวังตีระเบิดนะคะทุกคน ระเบิดเยอะจัง ไปไวมาก ไวมาก โอ้ โอ้ย จะบ้า ไวมากนะทุกคน แล้วยิ่งประสาทสัมผัสไม่ค่อยดีด้วย โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เร่งความเร็วอีก กดไม่โดนเลยอะ คือเรากากปะ กดไม่ค่อยโดนเลยนะ โอเคค่ะ พอเล่นจบแล้วนะคะ เราก็จะได้คะแนนอยู่ สี่สิบ ก็คือได้ตั๋วมา สองใบ แอบหน่อย ก็ยังแลกไอเทมเลยไม่ได้นะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบถ้วนนะคะ เออ อ่ะ แล้วก็มันจะมีอีกด่านหนึ่งนะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้นะคะ เออ อ่ะ มันกดไม่ได้อะ อ่า เฮ้ย นี่ อ่ะ ดูตัวอย่าง โรงภาพยนตร์ อ่า ก็คืออันนี้แค่เข้ามาดูหนังเฉยๆปะ ดู สิบ วินาทีเพื่อรับ อ่า โทเค็น สิบ ชิ้นนะคะ นี่ เออ เอ้ย เหลืออีกหนึ่งวิ อ่ะ แล้วก็สามารถรับโทเค็นได้เลยนะคะ นี่ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ สำหรับด่านนี้ได้ลูกแก้วมาด้วย คือตอนนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น เรามีอยู่โทเค็นทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ซึ่งด่านต่อไปนี่เรา นี่ก็กดรับไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นตรงด่านมีงูมีให้ดูนะคะ เออ เล่นตรงนี้น่าจะเล่นง่ายหน่อยนะทุกคน เออ แล้วแต่ความชอบนะคะว่าท่านผู้ชมจะเล่นด่านอะไร ด่านนี้คือด่านปล่อยกบไปกัดนะคะ คือหรือมันเป็นวิญญาณต้องคำสาปวะ ปล่อยกบไปกัดอย่างนี้นะคะทุกคน เออ ปล่อยไป นี่นี่นี่ก็รีบรีบรีบนะคะ มันจะมีเวลาอยู่ข้างบนเนาะ ก็ตอนนี้คะแนนปัจจุบันอยู่ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ โอเค ปล่อยรัวๆ ปล่อยไปรัวๆ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ ปล่อยไปรัวๆนะ พยายามกัดให้มันโดนนะคะทุกคน กดให้มันโดน คือเราได้คะแนนอยู่ทั้งหมด สองร้อย คะแนน เออ ได้มาแค่สองอันเองทุกคน คือยอมแพ้แล้ว ยังแลกอะไรไม่ได้นะคะ อ่ะ ก็คือมันจะมีกล่องตรงนี้นะทุกคน นี่เราลองกดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดรับไปนี่เรียบร้อย มันก็จะมีตรงนี้นะ ถ้าเราทำคะแนนได้ถึง สามร้อย นะคะ เราก็จะได้ตั๋วรางวัลมาอีก สาม อันนะ แล้วก็ถ้าเราถึง สี่ร้อย นะคะ ก็จะได้เป็นกล่องรางวัลพิเศษนะคะ รับได้วันที่ สี่ เมษายนนี้นะคะ อ่ะ สำหรับด่านนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไล่ลงมานะคะ สำหรับกล่องรางวัลพิเศษเนี่ย ถ้าเราทำแต้มถึง สี่ร้อย นะคะ เราจะได้ สกินตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นโตโร่ มีเอเรนดอร์ มีเอนโซนะคะ มียีน่า แล้วก็มีเสี่ยวเซียนนะคะ แล้วก็อีตั๋วใบอื่นเนี่ยที่เราเก็บได้เยอะๆนะคะ เราก็สามารถเอามาแลกเป็นสกินตรงนี้ได้นะคะ ก็ใช้ ร้อยหกสิบ ร้อยสี่สิบ แปดสิบ หรือว่าแล้วแต่สะดวกนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะแลกเป็นอะไรนะคะ จริงๆกิจกรรมแอบงงๆนิดนึงนะคะ ถ้าเรามีเวลาเยอะกว่านี้นะคะ มันก็จะแบบเล่นได้เล่นได้แต้มเยอะกว่านี้นะ อ่ะลองกดเชิญไปแล้วนะคะ สิบคนจบ ก็อ่ะเล่นเกมรับรางวัล ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสอง โทเค็นก็ดูเหมือนแบบยังจะแลกอะไรไม่ได้นะ ดูวิธีเล่นเพิ่มเติมนะคะ <laughs> ก็ไม่โหลดอีกนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มาเก็บแต้มตรงนี้นะ แล้วก็เอาไปเล่นเป็นด่านไปนะคะ ถ้าเราเล่นด่านครบและเราได้แต้มนะคะ สี่ร้อย แต้ม เราก็จะได้สกินตรงนี้นะคะ ให้เลือกรับหนึ่งสกินเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้เลือกรับหนึ่งสกินนะคะ ถ้าเราครบ สี่ร้อย แต้มก็จะได้กล่องเนาะ คือถ้าเราเล่นเกมเนี่ยเราก็จะได้โทเค็นมานะคะ ซึ่งโทเค็นก็เอามาแลกตรงนี้แยกได้อีกทีนะคะ ทุกคนก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็สำหรับเวลานะคะ ทุกคนก็สามารถมากดเชิญเพื่อนนะคะ ก็คือจะมีเพื่อนที่ช่วยเหลือเราแล้วเราก็ขอความช่วยเหลือเพื่อนได้อะไรประมาณนี้เนาะ กิจกรรมรู้สึกว่าแอบจะงงๆนิดนึง แอบแอบเล่นยากนิดนึงนะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ เออ แล้วก็กิจกรรมก็จะมีแจกของฟรีเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้ เออ มีแชมเปี้ยนชิพ มีอันนี้มีเป็นป้ายเกียรติยศนะคะ ก็มารับกันเยอะๆนะคะ ทุกคนจะมีสะสมสกิน เราเพิ่งได้สกินไวโอไปเนี่ย เหลือสกินกบกับเมงูมินะคะ ก็เมงูมิเข้าไทยพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนวันที่หนึ่งนะ เออ ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรม ROV ช่วงนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ไม่เคยได้สกินเลย โอ้ย เมื่อไหร่จะได้สกินบ้างอะ มีเปิดการ์ดเปิดอะไรด้วยก็มารับกันเยอะๆนะคะ ทุกคนสำหรับกิจกรรมฟรี ROV นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน